มาอีกแล้วเด้อภารกิจเปลี่ยนเบรกห้างใดห้างดีก็จะแม่นเบรกรถข่อยนี่ละเฮาก็สิใส่ปั๊มเดิมแต่ว่าทำการเปลี่ยนชุดซ่อมเอาเนาะปั๊มมันยังดีๆอยู่สภาพโอเคเลยล่ะทำการม้างกาบออกก่อนตอนเปลี่ยนเบรกเวฟเด้อเฮ็ดไปตั้งเก้า อี พี นะเปลี่ยนยากคักอีหลีแนวรถมันล่มเนาะเราเบรกมันบ่ได้เปลี่ยนนั่นเป็น สี่ห้า ปีปะคันนี้ก็บ่น่าจะยากปานใดดอกแค่ถอดเอาใส่ในมันออกซื่อแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเอาถอดปั๊มเบรกออกก่อนเลยหมุนจุลุจุลุจุลุข้าวนึงก็ออกแล้วมองนี้หมุนยากก็ใส่บล็อกไฟฟ้าเอายิ่งแกรดแกรดแกรดสองบาทก็ออกเอาถอดออกแล้วคือไปค้างอยู่หม้องเก่าเกิดตัดคลิปแนวใดนี่บาทที่นี่ก็สิทำการคินอันนี้ออกเลยอะไรทั้งในมันน่ะจกออกให้มันเบิดกินไปกินมาเงี้ยไปเงี้ยมากับคู่ออกเบิดพอดึงอะไรทั้งในออกมาเท่านั้นล่ะโอ้โหบ่อยากคิดสภาพเลยโคตรหนักอ่ะบัดนี้ก็สิมาคินคลิปล็อกมันออกแน่นคักเด้อแล้วก็มาดึงสลักข้างในมันเขาเอิ้นอีหยังบ่เขาก็เอิ้นสลักไปจังซั่นดึงบ่ออกก็ใส่ไขควงตอกเอาหยิบออกมามี ขี้เกียจขึ้นเต็มเลยจมกับมันเบรกบ่ได้แล้วเนาะสภาพนี้วีทิมเขาป้าได้เลยขี้เกียจเต็มอยู่ถอดออกแล้วก็ผ่านไปล้างจักหน่อยทำความสะอาดอันนี้บีใส่น้ำยาสลายคราบสนิมของโกกาเด้อล้างคราบสนิมคราบเหลืองคราบแดงคราบน้ำมันเครื่องคราบขี้เกลือได้ใส่อันนี้ละประจำตัวหลักของเฮาเลยในการปั่นรถซ่อมรถขี่เส้นแล้วก็แปรงอันสีฟันมาขัดให้มันทั่วขัดหน้าขัดหลังขัดซ้ายขัดขวาขัดหูนั่นหูนี่ขัดกันเบรกแล้วก็ลูบชุดๆๆๆประหยัดทุนแรงเข้าไปหลายเติบอะไรมันก็หลายตูเนาะแต่ละอันค่อยเฮ็ดค่อยขัดค่อยล้างไปผู้ใดว่าอยากไปเปลี่ยนอยู่ร้านอยากไปลองฝีมือเจ้าของก็ซื้อน้ำยาไปล้างเบิ่งเด้อมาออกแล้วก็ล้างซ่อมเองเลยจ้ะนี่ขัดซุ่มพลาสติกพลาสติกยงยงยางยางมันนี่บ่กัดซีนยางเด้อจ้ะใส่ได้ขัดคำน้ำมองน้ำมันคาบขี้เกียจออกแล้วเอามาเปิดน้ำล้างออกเลยล้างเสร็จเสร็จให้แห้งเด้อเสียวแน่มาเป่าก็ได้บางหม่องมันไว้ต่อขี้เกียจเด้ขี้เกียจขึ้นติมเด้แต่ว่าการเบรกน่ะบ่ขึ้นเนี่ยเฮาก็ล้างให้มันสะอาดเลยลูบๆถูๆเกาๆไปเปิดน้ำใส่เต็มเบาล้างไปแต่เปียงน้ำคักเด้อเอามาที่นี่ก็ไปเก็บออกสะบัดสะบัดสะบัดวางใส่หนังสือพิมพ์ไว้เก็บมาบ่สุตูบ่ละบ่แม่นไหลออกตอนล้างแล้วบ่ล้างแล้วก็จะขาวสะอาดแบบนี้ล่ะบาดที่นี่เฮาก็สิเอาไปเป่าแห้งเอาปล่อยให้มันแห้งเองเด้อเป่าได้เป่าที่นก่อนก็เป่าซุดๆๆๆๆข่อยอยากไล่เลยแซวทายอย่างนี้จ่อยปวกหูคักย่ำเป่าใส่อันอันหูมันเป่าแล้วๆเฮาก็สิทำการประกอบขึ้นเอาอันเก่ามันมาเทียบว่ามันซ่องใดไปต่อ อี พี สองเด้อจ้ะหลังจากที่เป่าแห้งแล้วเฮาก็อันเอาอันสมมาเทียบกันเบิ่งว่ามันแม่นอันเดียวกันบ่คือมาสองอันเลยเอามาเทียบกันหนึ่งหน่อยกว่าหนึ่งพอดีนี่ก็เลยเลือกซองนี้ละปะที่นี่ก็เทออกเลยสิมีลูกยางอันกิบล็อกอีหยังมันบุทำการหยอดน้ำมันจักน้อยน้ำมันเบรกนั่นล่ะมาลูบลูบลูบท่ามันไว้ให้มันรื่นจังใส่ง่ายเวลาใส่นี่ตัวนี้ก็ท่าน้ำเด้อลูบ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 ไปเสียบเขาเลยจ้าเสียบไปเสียบมาอันขึ้นได้เด้อบัดที่นี่เอ้าลืมใส่สปริงถอดออกไหมแง่มันออกแล้วก็ถอดออกมาเอาสปริงเสียบเข้าไปจังซุบมันขึ้นไว้หมองเก่าซื้อชุดสอมมาเปลี่ยนใหม่เอาเด้อเพราะว่าตัวเบรกเฮามันยังดีๆอยู่เสียบได้แล้วก็กดเงี้ยเงี้ยเงี้ยแล้วเฮาก็ใส่กิบล็อกมันไม่ยากหมองใส่กิบล็อกนี่ล่ะใส่ยังไดก็ใส่บ่ลงแง่ใส่แง่ขวาแง่ไปแง่มาอื้อมันแม่นของมันบ่ ต้องถอดเข้าถอดออกเพราะว่ามันใส่บ่ลงล็อกแหมว่ามันเอามาผิดกัดแง่งเบิงเทียบเบิงกันกับเมียนอยู่นะมันคือใส่บ่ได้วะมีผู้ใดเป็นบ่ย่ำสมอันนี้ใส่ยากคือกันจังซี่บ่ว่าใส่ยากแต่ชินกรเนี่ยเอ้าแง่ออกงัดเข้าอยู่หั่นเอาไขควงอยู่จนว่าอันเจ็บมือจนว่ามือสั่นเด็ดๆๆๆพุ่นแล้วนี่แล้วสภาพใส่ยากโพดโพ่เว้ยพอใส่ได้แล้วเฮาก็สิเอาลูกยางมาซุบบับเขาเอ้าคิดหยังออกอีกล่ะคือว่าใส่ได้แล้วโอ้ใส่บ่ทันได้ได้พะนะหน้าตาจริงจังขนาดนี้เดี๋ยวนี้ต่อเข้าไปยัดเข้าไปเอาอันเหล็กจิ้มเข้าไปเอาหอดไขควงเสียบแล้วก็มาตอกต๊อกต๊อกต๊อกเฮ็ดอยู่บักโดนตัวสิได้คันใดแล้วมันก็สิเด้งงับงับแล้วก็ใส่ลูกยางเข้าไปเขาเรียกว่าอีหยังก็ลูกยางกันฝุ่นคันผู้ใดเปลี่ยนดูก็น่าจะเปลี่ยนง่ายอยู่อันนี้เฮาหัวก็เปลี่ยนขั้นที่สองหรือขั้นที่สามนี่แหละตัวนี้มันเป็นของคลิกเด้อปกติเฮาเปลี่ยนแต่ของเวฟแง่ได้ที่เขาที่เขาทางแล้วเฮาก็สิเอาเตรียมไปประกอบสภาพปั๊มเบรกมันก็ดีๆมันบ่ดีแต่อันทางในมันห่างเกียร์จับเต็มน้ำมันเบิดโบกแล้วแล้วก็ประกอบเข้ากันเลยเอาประกอบไปประกอบมาประกอบบ่ได้ตอนถอดก็ถอดออกได้บัดยามซุบเข้ากันมันคือซุบบ่ได้หาล็อกบ่ถูกเร่งล็อกบ่ได้มันแม่นจังไดอ้าวเป็นแต่ใส่ยากแท้หลงสาวใส่ไปใส่มาจังไดปิ่นหน้าใส่หลังปิ่นหลังใส่หน้าจังไดนี่รูปทรงมันก็สิประมาณนี้ประเทศนี้เฮาก็สิใส่อันตัวล็อกมันเข้าไปมันมีลวดน้อยๆอันล็อกไว้เป็นคืออันลวดสปริงอันโค้งซ้ายโค้งขวาเออหัวก็เคยเห็นมันเป็นแบบนี้แต่อันรถคลิกเวฟมันบ่มีเด้คลิกมันสิมีลวดเส้นน้อยๆอันดึงไปทางนั้นดึงมาทางนี้เบิ่งสภาพไขควงสางเนี่ยขี้ลายแฮงสอดโมโกกอยู่เว้ยเอ้าประกอบใส่เรียบร้อยลองเด้งเบิ่งงับงับงับโอเคใส่ได้ผ่านไปบัดที่นี่ประกอบได้เลยลูกพี่เนี่ยเอาสายน้ำมันเบรกมาใส่ก่อนเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนน็อตงี้ๆๆสภาพรถเฮาก็เบิ่งบ่ได้เลยล่ะเดี๋ยวสิไปหาซื้อกาบมาใส่ใหม่อยู่ว่าสิเลาะไปเบิ่งแถวบ้านน้องอุ้มทางไปบ้านหวายนะเห็นร้านนึงอยู่หั่นดึงสายเบรกมันติมาซุบใส่ล็อกกับเบรกอันนี้มันใส่ยากยากหม่องนี้มันฝืดมันเป็นล็อกน้อยๆใส่คีมดันเขางัดเขาให้มันเข้าล็อกใส่ไปใส่มาอันได้ถอดออกไหมลืมใส่สปริงอีกแล้วสองรอบแล้วเด้สร้างสูตรได้นี่ลูกพี่ไอ้ปวดออกเอาสปริงอันมาซุบใส่ไหมบัดนี้นี่ก็สิมาดึงเขาล็อกให้ใส่ยากกว่าเก่าอีกโอ้ยสามเรื่องสปริงสองรอบแล้วเด้อก็ต้องแปลกใจดอกเป็นหยังคือเฮ็ดโดนสร้างขี้ลืมขนาดขันกาบขันหยังก็อันลืมน็อตขันบ่ครบอีกเอาเร่งดีๆใส่ให้มันป๊อกที่เดียวไปเลยใส่ยากๆเด้หม่องนี้เจ้าเป็นคือกันอยู่บ่ตัวต้องมือนิ่งๆนี่หม่องซ้ายเบรกเฮามาเชื่อมกับตัวเบรกมันบ่เขาเอิ้นเขาล็อกเรียบร้อยแล้วจ้าพะนะเอาจับอันเขาขันใส่แฮนด์เลยเสียบน็อตแล้วเข้าไปแล้วก็หมุนๆๆๆหมุนพอตึงๆก่อนเด้อแล้วก็จังใส่บ่ค่อยฝาขันตะละตะละตะละซอยบัดที่นี่ก็สิอันเกี่ยวอีหยังนี่เออเอาน็อตซุบเข้าไปในอันหูขันปิดน้ำมันแต่เขาเอิ้นแล้วก็หมุนชุดๆๆๆหมุนให้มันแน่นๆตามด้วยประแจดักเข้าไปอีกอย่าขันแห้งเดี๋ยวมันขาดวัดสาสำร้อยอีกอ่ะบัดที่นี่ก็กำเบิงพอตึงๆมันก็ได้ส่งมันละเตรียมเติมน้ำมันเบรกเข้าไปบัดนี้เพราะว่าเฮาสิไล่น้ำมันเบรกรู้ว่าสิได้ไล่โดนบ่เพราะว่ามันมันแห้งโคโลไหมเอาลองเบิ่งแค่เทกับเฟียดเหียออกจากกันกระบอกแล้วแล้วก็กำกำปล่อยกำปล่อยตะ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 ไปที่จริงมันก็ซ่าแหละแต่เฮาปรับคลิปให้มันเร็วซื่อๆกำไปนำเบิ่งฟองมันไปนำบ่โดนดอกบ่ฮอดห้านาทีดอกข้าวเดียวก็เริ่มตึงๆมือแล้วฟองอากาศก็เริ่มบ่อันบอกๆอันนี้บอกไปนิดนึงกำไปเรื่อยๆส่องไปนำเบิ่งฟองอากาศไปนำถ้ามันตึงมือก็คือฟองอากาศอัน บ่บอกบอกแล้วเฮาก็ใส่เตรียมเติมน้ำยาเข้าไปเติมน้ำมันเบรกใส่เข้าไปให้มันเต็มแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ผามาลูบออกมันเบรกเหี่ยเต็มรถอยู่ข่อยละนายจะเป็นสูตรใดขันน็อตหน่อยสองตัวใส่ลงไปหมุนตรุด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 เอาให้แน่นๆเลยเพราะว่าเฮาบ่เปิดอีกแล้วเรียบร้อยแล้วบัดที่นี่ก็สิมากำเบิ่งโอเคดีดดีขันหมองอันปรับน้ำมันเบรกสายเบรกขันให้มันได้ระยะให้มันแน่นไปเลยเดี๋ยวคันนี้ก็สิเตรียมปั่นเตรียมแต่งคือกันเด้อร้อยยี่สิบห้าเฮาค่าโจโลอยู่ตอนว่าอะไรส่งไปเฮ็ดบ่ทันได้มาก็เลยได้มาเริ่มคันนี้ท่าจะสิแต่งไปส่งใดบ่เจ้าก็รอถ้าเบิ่งอีกทีเด้อตอนนี้แก้ไขอันเบรกให้มันขี่ได้ก่อนจ้ะเบรกขี่ได้แล้วก็สิเอาไปทดสอบจักหน่อยจังสิมาเริ่มมั่งมันต่อนี่ขันประกอบขึ้นเรียบร้อยแล้วกำเบิ่งโยกเบิ่งจึ๊ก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 โอเคใส่ได้เบรกดีเดี๋ยว